ทำความรู้จักหลิงหลิงคอง นางเอกดาวรุ่งช่องสาม หลังมีชาวเน็ตตาดี เห็นเดินช้อปปิ้งเคียงข้างวินเมธวินที่เกาหลี เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียล เมื่อมีภาพหลุดของนักแสดงหนุ่มชื่อดัง วินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจร และหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง นางเอกสาวดาวรุ่งจากช่องสาม ที่กำลังมีผลงานซีรีส์เรื่องใจซ่อนรัก เดินควงคู่ช้อปปิ้งด้วยกันที่โซลประเทศเกาหลีใต้ ในลุคที่ดูสบาย แม้ว่าหนุ่มวินจะใส่หมวกและเสื้อผ้าปิดบังใบหน้า แต่ด้วยออร่าของคนดัง ก็ทำให้เขาสะดุดตา และถูกจับภาพออกมาทำเอาแฟนคลับจับตาความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างมาก โดยส่วนใหญ่แสดงความยินดี และมีบางส่วนที่แสดงความเป็นห่วงฝ่ายหญิง หลังผลงานซีรีส์แนว sapphic เพิ่งออกอากาศเพียงแค่สองตอน ประเด็นส่วนตัวอาจกระทบกับผลงานของตัวเองโดยก่อนหน้านี้วินเมธวินและหลิงหลิงคอง เคยร่วมงานกันในรายการทำมิวสิกวิดีโอเพลงไม่ได้ทันได้บอกเธอ และทางต้นสังกัดของทั้งสองก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวถึงประเด็นนี้ ล่าสุดหลิงหลิงก็ไม่รอช้าได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ โดยหลิงหลิงได้ยืนยันความสัมพันธ์กับวินเมธวินว่าเคยร่วมงานกันและแค่เป็นเพื่อนกันเท่านั้น โดยต้นเหตุของภาพนั้นเป็นการมาเที่ยวพักผ่อน โดยหลิงได้บอกว่าหลิงได้เห็นข้อความที่ทุกคนกำลังเขียนถึงหลิงแล้วทำให้หลิงรู้สึกไม่สบายใจมาก หลิงเลยขอชี้แจงว่าแค่มาเที่ยวพักผ่อนนะคะ สำหรับวินรู้จักกัน เคยทำงานร่วมกัน และเราทั้งคู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับหลิงหลิงคอง สาวไทยลูกครึ่งฮ่องกง ดาวรุ่งมาแรงของช่องสาม ที่กำลังโกยความนิยมในบทบาทของหมอลดา ในซีรีส์ใจซ่อนรัก The Secret of Youth ซีรีส์แนว sapphic เรื่องแรกของช่องสามหลิงหลิงหรือศิริลักษณ์คอง เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่ฮ่องกง เธอนั้นเป็นลูกครึ่งไทยฮ่องกง ตั้งแต่เด็กจนอายุ สิบเจ็ด ปี ได้ใช้ชีวิตและเติบโตที่ฮ่องกง ก่อนจะย้ายมาที่ประเทศไทย หลิงหลิงจบการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาศาสตร์ และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะวิทยาลัยนานาชาติ สาขาจัดการการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยขอนแก่น เธอนั้นเป็นนักแสดงสาวที่มีความสามารถรอบด้าน สามารถสื่อสารภาษาไทย อังกฤษ และจีน ได้เป็นอย่างดี หลิงหลิงได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง จากการคว้าตำแหน่งนางงามเขาสวนกวาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยความที่โครงหน้าของเธอ มีความคล้ายอภัสราหงสกุล และแอปทักษอรภักดิ์สุขเจริญ ทำให้กลายเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก จนถูกเรียกให้ไปทดสอบหน้ากล้อง ต่อมาก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสาม โดยมีผลงานละครเรื่องแรก คือมักกะลีที่รัก รับบทเป็นที่รัก ซึ่งละครเรื่องนี้ทำให้เธอเป็นที่รู้จัก ในฐานะนักแสดงหน้าใหม่ที่น่าจับตามอง หลังจากละครมักกะลีที่รัก นักแสดงสาวก็มีผลงานอย่างต่อเนื่องอีกหลายเรื่อง เช่น หมอหลวง เกมเสน่หา พิภพรักต้องห้าม พรหมลิขิต ในวันที่ฝนพร่างพราย และล่าสุดกับบทบาทหมอฟ้าระดา ในละครเรื่องใจซ่อนรัก หลังจากผลงานละครเรื่องมักกะลีที่รักออกอากาศ หลิงหลิงก็ได้รับการเสนอเข้าชิงชื่อใน Global Star Media Award สองพัน ยี่สิบสอง สาขานักแสดงดาวรุ่งหญิงสร้างสรรค์ผลงานยอดเยี่ยมแห่งปี และจากทักษะความสามารถและความทุ่มเท เธอจึงสามารถคว้ารางวัลนี้มาครองได้สำเร็จ และจากผลงานที่ผ่านมา เรียกได้ว่าหลิงหลิงนั้นเป็นนักแสดงที่มีความสามารถหลากหลาย เธอสามารถเล่นได้ทั้งบทดราม่า บทคอมเมดี้ และโรแมนติก ผ่านแสดงออกทางสีหน้าและท่าทางได้อย่างเป็นธรรมชาติ ด้วยความสามารถและเสน่ห์ของเธอ จึงไม่แปลกที่นักแสดงสาวคนนี้จะถูกจับตามองจากแฟนละคร และคาดว่าเธอจะกลายเป็นนักแสดงดาวรุ่ง ที่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งคน และมีผลงานสร้างชื่อประดับวงการอีกมากมาย ซึ่งสามารถติดตามผลงานล่าสุดได้ในเรื่องใจซ่อนรักของหลิงหลิงศิริลักษณ์ได้ทางช่อง สาม ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา สำหรับวินเมธวินนั้น เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มหล่อที่โดดเด่นด้วยบุคลิกมากๆ เพราะความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร รวมไปถึงรอยยิ้มที่ได้เห็นแล้วจะโลกสดใสทันที ส่วนเรื่องการเรียนของเขาต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะในช่วงที่เขาเรียนมัธยม ห้า เขาได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนไปเรียนที่ประเทศอเมริกา และเมื่อเรียนจบกลับมา เขาก็ได้สอบเทียบ General Educational Development หรือ จี อี ดี เป็นการสอบที่เทียบเท่ากับวุฒิการศึกษาระดับมัธยมปลายในประเทศไทย ตามหลักสูตรการศึกษาของสหรัฐอเมริกา และเข้าศึกษาต่อที่คณะเศรษฐศาสตร์ หลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เลยทีเดียว โดยวินเมธวินได้เข้าสู่วงการบันเทิง จากการเป็นนักแสดงฝึกหัดในสังกัดวัน สามสิบเอ็ด ก่อนจะได้รับโอกาสย้ายมาทำสัญญานักแสดงกับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก่อนจะมีผลงานที่โด่งดัง และรู้จักกันของแฟนคลับทั่วโลก เพราะเราคู่กัน Together the Series และ เอฟ โฟร์ Thailand Boy Over Flower และนอกจากผลงานทางด้านการแสดงแล้ว เขายังเป็นหนุ่มนักธุรกิจในด้านแฟชั่น โดยเขาได้ออกแบบสินค้าเป็นของตัวเอง ในชื่อ Willance อีกด้วย